เลือนลางยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โดดเข้าแถวมาใช่ป่ะ เออพวกเดียวกัน เข้ามานั่งได้
พี่เป็นครูฝึกสอนนะครับ ครูสอนวิชาอะไรอะครับ
ภาษาอังกฤษ
Good morning teacher. How are you?
I'm fine, thank you. Sit down.
My name is Porsche. What is your name ครับ teacher?
ครูชื่อตะวัน
อืมตะวัน ชื่อตะวันนะ สะกดแบบนี้ป่ะครับ
แหม เนียนเลยนะ ไอ ดี ไลน์ครูอะไม่ได้ใช้ชื่อนี้
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวครูไปก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ ครูหลอกผมนี่ จริงๆ ไอ ดี ไลน์ครูอะคือตะวันถูกแล้ว Good night teacher. I will dream about you tonight. ผมพิมพ์ประโยคนี้ถูกแกรมมาป่ะครับ
เธอเป็นนักเรียน จะมาไลน์หาครูดึกๆแบบนี้ไม่ได้นะ
แต่ครูอายุห่างจากผมไม่กี่ปีเองนะ ถ้าเราใส่ชุดธรรมดาเดินด้วยกันอะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราเป็นครูเป็นศิษย์กันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้ บ้านครูนี่คนเยอะดีนะครับ
เออ ห้องห้องน้ำอยู่อยู่ทางนู้นอะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวไปก่อนแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครูครับ เป็นแฟนกับผมนะครับ
เรายังไม่พร้อมมีแฟนอะ ช่วงนี้เราต้องทำ thesis จบด้วยอะคง ไม่มีเวลามาดูแลใครขนาดนั้น ถ้าเราคบเช่ตอนนี้เราก็เห็นแก่ตัว เป็นแบบนี้ไปก่อนได้ไหม แบบนี้ก็ happy ดีไม่ใช่หรอ ขอดูดอกไม้หน่อย สวยมากเลย เช่อะน่ารักกับเราที่สุดแล้วนะ
เชี่ย
เช่เดี๋ยวดิ
เป็นครูไม่ใช่เหรอ ไม่แรดจังวะ